นะ คนเข้ากันแล้วนะครับ บัดนี้เนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเราใส่ผักเราค่อยมาชิมนะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพ้อกับพ่อบ้านหุ่นหมีอีกคลิปเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้เนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีอยากกินก้อยนะครับ ก็เลยไปซื้อเนื้อมาครึ่งโลนะครับเนาะ เป็นเนื้องามๆนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิบ่ฟักนะครับ สิหั่นเป็นลูกเต๋าน้อยๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาหั่นเนื้อกันก่อนนะครับเนาะ หั่นเนื้อเรียบร้อยนะครับพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีหั่นเครื่องในครับ ตับนะครับพ่อพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วครับ หรือ 30 กีบเนาะพ่อพี่น้องเนาะ หัวใจครับ เรียบร้อยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิแช่เพี้ยแช่เลือดไว้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีก็จั่งสิมาเตรียมผักเนาะพ่อน้องเนาะ เพี้ยนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีลวกไว้เรียบร้อยนะครับพ่อพี่น้อง แช่เทลงไปเลยนะครับ เลือดนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ถุงเดียวก็พอเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้เนาะ เพิ่นให้มาสองถุงก็ใส่ถุงเดียวนะครับ บีขวดเนาะพ่อพี่น้อง แช่ไปก่อนนะครับ แช่เพี้ยแช่เลือดไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาเตรียมผักก่อนแล้วก็ค่อยมาปรุงกันเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ผักหอมเปรย์นะครับพี่น้องเนาะ ผักชีฝรั่งนะครับ ผักชีหอมครับพี่น้อง ต้นหอมนะครับเนาะ ใบมะกรูดเนาะพ่อแม่น้องนะครับ ใบมะกรูดนี่สูตรพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับ ถ้าเลือกเอาอ่อนที่สุดเท่าใดได้เท่าใดแฮ่งดีเนาะพ่อแม่น้องเนาะ อ่ะ เราเตรียมผักเรียบร้อยนะครับพ่อพี่น้อง วันนี้เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะครับเนาะ อ่ะ เริ่มปรุงนะครับพ่อพี่น้อง ข้าวคั่วนะครับเนาะ 3 ช้อนนะครับ พริกขั่วนะครับพ่อพี่น้องเนาะ 2 ช้อนนะครับ พริกขั่วนี่แล้วแต่ผู้ใดมักเผ็ดบ่มักเผ็ดเด้อพ่อพี่น้องเด้อนะครับ เกลือนะครับ ครึ่งช้อนนะครับ ผงชูรสครึ่งช้อนนะครับ น้ำปลา น้ำปลาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นะ ครึ่งทัพพีนะครับ ปลาแดกนะครับเนาะ จักหน่อยนะพี่น้อง ครึ่งทัพพีหน่อยนี่นะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง นะ คนเข้ากันแล้วนะครับ บัดนี้เนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเราใส่ผักเราค่อยมาชิมนะครับเนาะ ใบมะกรูดครับพ่อพี่น้อง ชีหอม ต้นหอมนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ สะระแหน่ครับพ่อพี่น้อง อ่ะ คนให้เข้ากันนะครับเนาะ ตามสไตล์ครับพ่อพี่น้อง สูตรพ่อบ้านหมีนะครับเนาะ บ่ว่าก้อยบ่ว่าลาบนะครับ ผักหนาๆ แน่นๆ ยั่วๆ ครับพ่อพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวชิมนะครับบัดนี้เนาะ โอเค แซ่บครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวใส่จานกันนะครับบัดนี้เนาะ ก้อยซอย สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมี ลงจานครับ เรียบร้อยนะครับพ่อพี่น้องเนาะ ก้อยซอยนะครับ สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีเด้อพ่อพี่น้องเด้อ จังใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งนะครับ คลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจพ่อบ้านนำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ